Snake snake
Fish fish นี่สบาย
ยัง Good morning
Fuck you
อันนี้ไปดูที่ไหนมาเนี่ย ไปดูที่ไหนมา
กุ๊กกิ๊บกุ๊กกิ๊บเฮียได้พี่ชัย ผมจะเอาไป
เอาคำบังเบยคำบังเบย
คำบังเพย
คำบังเบยสุดท้ายเอ้า
คำบังเพยเอาคำบังเพยเอา
คำพังเพย
รักวัวให้ผูก
รักลูกให้ตัง สบาย
ไก่เห็นตีนงู
งูอินหีเป็ด
เซนเซอร์เซนเซอร์หน่อย
ช้างตายทั้งตัว
เรื่องของมันสิ สงครามยังไม่จบ
ก็แล้วแต่แม่
สงครามยังไม่จบ
ก็ต้องสู้ต่อไป
เอ้ยมันตบอย่างนี้ได้เหรอ
ไม่จำไม่ได้เลย
ต้องตบอย่างนี้ตบอย่างนี้
เพิ่งจำไม่
ได้
ตบอย่างนี้ไง
กินบนเรือน
ขี้บนชักโครก เอามันเล่นไปแล้ว ขี่ช้าง
จับข้างโคก ไม่ทัน
กลัวมันห้าแต่เฮาทั้งเวทีนี่เลย
เอาพอแล้ว
เดี๋ยวไม่กูว่าถ้าเล่นเล่นให้หมดเถอะ
โอ
กู้จดสคริปต์ไว้อยู่
ไม่เรางานที่แล้วเราก็เล่นไปนะ FC ก็ตามมาแต่เขาหาอยู่มั้ง
ให้เล่นเอาให้โอมดูสิชงให้โอมสิ
เอาโอมนี่ตัวฮาเลยครับนี่สังกัดเอสพีคนะฮะโอมพอชนะผมแนะนำเรื่องมุกเรื่องคาเฟ่ต่างๆโบ๊ะบะมาก
อ่ะ
ฮะ
อยากจะเสนอในห้างครับนี่คนนี้คือมุกนี่เป๊ะมุกนี่โอ้โหใครขี้แตกขี้หยอดคนนี้เขาฮาจริงๆใน SP เขาสุดยอดมาก
เอาพี่เอานะเดี๋ยวพี่ชงให้
20,000 กว่าท่านเตรียมตัวฮาขี้แตกขี้แตนนะครับทางบ้านครับ นั่งดูดีๆนั่งฟังดีๆฮะ
อ่ะ เห็นช้างขี้
ขี้ตามช้าง
มันไม่เรียกอะไรเลยเหรอ
ผมตอบถูกเหรอ
น้ำท่วมทุ่ง
ผักบุ้งไฟแดง
เชือดไก่
เอาใหม่ดิ
เชือดไก่
ปอกปอก
เห็นช้างขี้
เรื่องของมัน
เห็นช้างขี้
ขี้ตามช้าง
เห็นหมาเห่า
เห่าตามมัน
เอาลองพี่นกที่เล่นเป็นไหม
ได้ไหม
ไม่เป็นแล้วคุณมาเสนอตลกคาเฟ่เพื่ออะไร
แกเก่ง
ผมเป็นตัวตบอย่างเดียว
เอา
ครับพี่ผมตัวตบกับแกเพื่อตบอย่างเดียว
ผักชี
โรยน้ำ
เอาไปมันดิ คบคนให้ดูหน้า
คบค่าซื้อกัญชามาดูดด้วยกัน ไม่ใช่แล้ว
ช้างแต่ทั้งตัว
เหม็นจัง
จืดจงลงวะ
เราพอดีกว่าไหม
พบไม้งามเมื่อยาม
ลาตี
ขวัญบิน
ขวัญบินขวัญบินถูกแล้วไปเรามาแค่น้ำจิ้มนะฮะ